One, two, three, four. I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you.
สวัสดีครับ ผม Fail Breaker นะครับ ก็กลับมาอีกแล้วกับ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่สามนะครับ แล้วทำไมผมถึงอยู่ดีๆ ก็มาทำคลิปกันช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้นะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็อย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับ คือลีดยูไนเต็ดครับคราวนี้นี่ไอ้ฟุตบอลที่แข่งกันช่วงกลางสัปดาห์นี่คือคาราบาวครับนะครับ รอบสองครับโอ้โห ซึ่งคาราบาวครับรอบสองนี่ลีดยูไนเต็ดจะเปิดเปิดบ้านเจอกับครูอเล็กซานดราเป็นทีมในลีกวันนะครับโอ้โห ซึ่งก็นะครับ แล้วผลปรากฏว่านะครับลีดยูไนเต็ดก็สามารถรังแกใช้คำว่ารังแกเด็กน้อยกันเลยทีเดียวด้วยการถล่มครูอเล็กซานดราไปถึงสามประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะโอ้โห ก็น่าจะเห็นครูอเล็กซานดราเป็นเครื่องมือในการระบายอารมณ์ครับ ซึ่งที่จริงเนี่ยสำหรับเด็กยูนี่ก็เริ่มฟิตตั้งแต่การจัดตัวผู้เล่นแล้วกับอดัมฟอร์ชอที่ อันนี้นี่กรณีคล้ายกับเบอร์ดี้ตอนช่วงตอน ช่วง The King of ELLAND Road ซีซั่นที่สองเลยคือ เจ็บไปนานเลยครับนานนานจนอันนี้เผลอๆหนักกว่าเบอร์ดี้เลยครับ คือ คือไอ้เบอร์ดี้หายไปเก้าเดือนใช่ไหมแต่ฟอร์ชอหายจากสนามไปเกือบสองปีกันเลยทีเดียว คือพรีเมียร์ลีกทั้งฤดูกาลอะแม่งหายไปเลยโอ้โห พรีเมียร์ลีกฤดูกาลฤดูกาลที่แล้วทั้งฤดูกาลอะไม่อย่าว่าแต่ แต่อย่าว่าแต่จะได้ลงสนามเลยชื่อสำรองยังไม่มีเลย ก็คือหายไปนานเลยครับซึ่งฟอร์ชอก็ได้ลงเป็นตัวจริงคู่กับคาวินฟิลิปนะครับโอ้โห แต่ก็นะครับ ก็มันกลับมาอีกแล้วสลับมากับเหตุการณ์แกล้งคนดูครับผม คือคือในฟุตบอลคาราบาวครับเนี่ยก็คือก็คือปกติปกติจะชอบเอาดาวรุ่งมาลงเปล่าแม่งลง คือแม่งจัดชุดใหญ่กันเลยทีเดียวคือแบบเมลิเย่ลงตัวจริงรวมถึง รวมถึงแบบไอ้ผู้เล่นส่วนใหญ่ละถ้าเป็นพวกที่ดาวรุ่งแบบดาวรุ่งจริงๆอะที่แทบไม่ได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกอะ ก็แทบไม่เห็นด้วยซ้ำอะซึ่งดาวรุ่งจริงๆอะคือก็คือเจมี่แชคเกิลตันที่อยู่แบ็คขวาครับโอ้โห แต่ก็คือแต่ก็แต่คือดาวรุ่งแต่แต่มันลงมาตั้งนานแล้วอะไอ้แชคเกิลตันอะมันก็ลงได้แบบได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็เหตุผลที่ผมพูดมาซะยาวเกี่ยวกับเรื่องการจัดตัวผู้เล่นอะไรอย่างงี้แล้วก็ คือครึ่งแรกไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับไม่ยิงกันไม่ได้ครับ ก็นะครับไม่แน่ใจว่าครูอเล็กซานดรานี่อันนี้อย่าเรียกว่าจอดรถบัสเลยอันเนี้ยจอดตู้รถไฟเลยมากกว่าครับ เพราะว่าในหมู่ในหมู่แฟนบอลอังกฤษเนี่ยเขาชอบเรียกครูอเล็กซานดรา The Railway Man นะก็คือพนักงานรถไฟนั่นแหละครับ ซึ่งน่าจะเกี่ยวกับบริษัทรถไฟที่อยู่ใกล้ๆเคียงครับแต่ก็แล้วไงครับ จอดรถจอดตู้รถไฟแล้วไงครับก็ ก็ยังก็ยังเอาไม่อยู่อยู่ดีสุดท้ายก็โดนจนได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากคาวินฟิลิปนั่นแหละครับโอ้โห ซึ่งฟิลิปลงมาทีก็ลงลงมาสวยเลยยิงได้ในนาทีที่เจ็ดสิบเก้าโอ้โห คือแม่งนานมากกว่าจะยิงอ่ะแต่พอยิงทีนี่ เห็นสกอร์ใช่ไหมที่บอกว่า สามศูนย์ อ่ะเพราะว่า ครูอเล็กซานดราก็เฮียเซียนจะเอาประตูคืนให้ได้สุดท้ายน่าจะไม่ได้พอยังโดนยิงสองลูกรวดเลยครับ โดยผู้เล่นสองโดยผู้เล่นคนเดียวคือแจ็คแฮร์ริสันครับนาทีที่แปดสิบ แปดสิบห้าและเก้าสิบนะครับโอ้โห ก็คือแบบในช่วงในช่วงประมาณห้านาทีโดนแฮร์ริสันยิงไปสองลูกเลยโอ้โห จับว่าโหดเหี้ยมกันไปนะสำหรับสำหรับลีดยูไนเต็ดนะสงสัยระบายอารมณ์นะเพราะพรีเมียร์ลีกยังไม่ชนะใครเลยก็เลยระบายครูอเล็กซานดราเพื่อเป็นการเพื่อเป็นการเร้าอารมณ์นะครับ ก็อันนี้นี่มาขอพูดถึงควันหลงหลังเกมรวมถึงบอลคู่อื่นด้วยครับ ซึ่งบอลคู่อื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงทุกคู่นะเพราะว่าแม่งเยอะมากครับนั้นขอเก็บเฉพาะที่เป็นพรีเมียร์ลีกเลยกันนะ ซึ่งควันหลงหลังเกมเนี่ยก็อย่างที่บอกฟอร์ชอก็หลังจากที่หายไปนานก็กลับมากลับมาแล้วนะครับโอ้โห ก็และอีกอย่างหนึ่งที่กลับมาเยี่ยมบ้านเหมือนกันก็คือลุคเมอร์ฟี่ครับซึ่งเป็นผู้เล่นของครูอเล็กซานดรา คือถ้าใครรู้กันดีดีครับคือลีดยูไนเต็ดเคยหลุดไปไกลถึงลีกวันกันเลยทีเดียวในช่วงที่กำลังตกต่ำครับซึ่งมันทำให้ให้ได้ได้นักเตะอย่างลุคเมอร์ฟี่มาซึ่งเป็นนักเตะที่อยู่ในแถบลีกวันนั่นครับ คือได้ตัวมาก็อยู่อยู่อยู่มาได้ไม่นานสุดท้ายก็ต้องย้ายทีมกันไปครับแต่ก็แต่ก็หลังจากที่ผ่านไปหลายปีสุดในที่สุดเมอร์ฟี่ก็กลับมา กลับมาเยี่ยมบ้านเก่าอย่าง ELLAND Road อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งได้รับการปรบมืออย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวจากแฟนบอลเกือบ สี่หมื่น คนนะโอ้โห ก็นะเรียกได้แล้ว football is coming home จริงๆนะ ส่วนส่วนบอลคู่อื่นอย่างที่บอกมันมันระบุไม่ได้ทุกคู่หรอกเพราะว่าแม่งเยอะมากครับ งั้นเอาเฉพาะทีมในพรีเมียร์ลีกแล้วกันครับ โดยเริ่มจากครับไบรตันนะครับก็ก็นะครับกดกดยังซ่าไม่เลิกด้วยการกดคาร์ดิฟซิตี้ไปถึง สองศูนย์นะโอ้โห ส่วนส่วนเบรนท์ฟอร์ดหลังจากที่อึดอัดกับคริสตัลพาเลซนะที่ยิงไม่ได้สักทีก็เลยไปลงกับฟอเรสต์กรีนโรเวอร์ด้วยการกดไปสามประตูต่อหนึ่งครับผม ส่วนมีส่วนมีเหตุการณ์ที่ลิเวอร์พูลสวัสดีเละเทะถึงสองสามเหตุการณ์กันเลยทีเดียว โดยเริ่มจากวูฟแฮมตันนะที่น่าจะอึดอัดที่แพ้สเปอร์ของนูโน่มาครับ <laughs> ด้วยการกดเละด้วยการกดกดนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปเละเทะถึง สี่ศูนย์ พูลสวัสดิ์กันเลยทีเดียวครับ และมีอีกทีมนึงที่ใช้ใช้ทีมอื่นเป็นเครื่องมือในการระบายอารมณ์เหมือนกันนะก็คือ ก็คือนอริชซิตี้ที่อึดอัดโดน โดน เอ่อแมนซิตี้เนี่ยใช้อันนี้ใช้เข้าข่มขืนและยืนมอบเพราะโดนกดไปถึง ห้าศูนย์ครับ คราวนี้นี่ล่อบอลมันแบบเละเทะเลยถึง หกศูนย์ พูลสวัสดิ์กันเลยทีเดียวโอ้โห โหเรียกได้เลยว่าเรียกได้เลยว่าอันนี้น่าจะหนักกว่าที่ตัวเองเพิ่งโดนมาอันนี้อย่าเรียกว่าข่มขืนและยืนมองอันเนี้ยอันนี้เรียกว่ารุมสกรรมเลยมากกว่าครับโอ้โห ส่วนอีกทีมหนึ่งที่รุมสกรรมคู่แข่งมันเละไม่เป็นชิ้นดีก็คือแอสตันวิลล่าที่ล่อบาโร่ครับเละเทะถึงหกศูนย์นะโอ้โห ส่วนคู่อื่นก็มีเอเวอร์ตันที่บุกไปกดฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ถึง สองหนึ่ง ครับ แล้วก็วัตฟอร์ดนะสามารถกดคริสตัลพาเลซไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะโอ้โหเล่นได้เล่นใส่เพื่อนร่วมพรีเมียร์ลีกตกรอบไปเลยนะ จัดว่าโหดจัดว่าโหดเยี่ยมกันไปนะครับ คือแบบแม่งเละเทะจัดว่าเละเทะมากนะสำหรับ สำหรับบอลลีกครับบอลลีกครับรอบสองในช่วงคืนที่ผ่านมานะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่สามนะครับก็นะครับหากชอบให้กดไลค์ครับหากชอบมากๆให้กด Subscribe ครับหากชอบมากกว่านี้ก็กดแชร์ไปเลยนะครับ ก็นะครับและและตอนนี้ก็ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่สามก็จะกลับไปเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้ไปไปไปเยือนเบอร์ลี่นะครับโอ้โห ก็นะช่วงท้ายฤดูกาลเบอร์ลี่ก็โดนลีดถล่มเละเทะไปถึง สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์เลยทีเดียวนะ แล้วแล้วแล้วพอไปเยือนเบอร์ลี่ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับก็รอดูก็ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ Every day we gonna say we love you less, less, less. Everywhere we gonna be there, we love you less, less, less. All together, march all together. We gonna say you. We are so proud. We shout it out loud, we love you less, less, less. We are so proud. We shout it out loud, we love you less, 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 less.